สปอยของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ในตอนนี้มันหลุดมาไวกว่าปกติเพราะฉะนั้นหลังจากนี้ก็อาจจะมีเนื้อหาที่หลุดมาเพิ่มเติมหรือมันเนี่ยอาจจะหลุดมาอีกทีในตอนสปอยยาวเลยก็ได้เพราะฉะนั้นก็คงต้องมารอลุ้นกันนะว่าอาทิตย์นี้เนี่ยมันจะมีเนื้อหาสปอยที่หลุดมากี่ครั้งกันนะฮะ โดยที่เนื้อหาในตอนนี้เริ่มต้นมาที่เอเมดที่กำลังต่อสู้กับเหล่าห้าผู้เฒ่า ซึ่งก่อนหน้านี้เอเมดก็ได้พูดเปรยเอาไว้นะว่าจะใช้ไพ่ตาลับอะไรบางอย่างซึ่งในตอนนี้เอเมดก็ได้ใช้มันออกมาซึ่งมันเนี่ยคือการโจมตีด้วยฮาคิขนาดยักษ์ที่จอยบอยคนก่อนที่อยู่ในช่วงหนึ่งร้อยปีแห่งความว่างเปล่าเขานั้นได้ผนึกเอาไว้ในตัวเอเมดและพลังนั้นมันก็ได้อยู่มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และการโจมตีด้วยฮาคิขนาดยักษ์ในครั้งนั้นมันก็ทำให้เหล่าห้าผู้เฒ่าพวกเขานั้นถูกส่งกลับไปที่แมริจัวซึ่งเราก็จะได้เห็นนะว่าในตอนนี้เนี่ยห้าผู้เฒ่าทั้งสี่คนนั้นถูกส่งกลับไปและพวกเขาก็ได้กลับร่างกายเป็นร่างมนุษย์จะเหลือก็แต่แซเทิร์นที่ในตอนนี้นั้นอยู่บนเกาะเอเคสเป็นแค่คนเดียวเท่านั้น และหลังจากนั้นก็จะได้เห็นนะว่าในตอนนี้กลุ่มหมวกฟางเนี่ยได้ออกไปจากเกาะเอเคสเรียบร้อยแล้วและถึงแม้ในตอนนี้จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับจอยบอยคนก่อนก็ตามเนี่ยแต่ว่าเราก็จะเห็นจอยบอยคนก่อนนั้นเป็นแค่เงาเท่านั้นแต่ว่าดูเหมือนรูปเงาของจอยบอยคนก่อนมันจะมีรายละเอียดเพิ่มเติมออกมาในตอนนี้นะฮะ และก็แน่นอนว่าข้อความสุดท้ายนั่นคืออาทิตย์หน้าเนี่ยวันพีชงดเพราะว่าจำงดก็เลยทำให้การ์ตูนทุกเรื่องนั้นงดตามไปด้วยนั่นเอง โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาของสปอยหลุดทั้งหมดในตอนนี้นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ